ทุกคนครับช่วยผมด้วย ผมไม่มีคลิปจะลงแล้ว เออ ผมไม่มีคลิปจะลงแล้วช่วยผมด้วย เออ ผมไม่มีคลิปจะลงแล้วช่วยผมที เกครับ อย่าไปสนใจ เออมาสนใจกูนี่ โอเค งั้นเอาเป็นคู่ไปก่อนก็แล้วกันนะ กูหมายถึงคู่แบบว่า เออ รักกันนะ ไม่ใช่รักล้อลิง โอเค ถ้าพร้อมแล้วงั้นไปเริ่มกันเลยนะครับ เออ ก็เริ่มมาจากคู่แรกเลยนะครับ คู่เกย์ ใช่ คู่เกย์ เออ นั่นแหละ คุณคิดว่าไม่มีตัวผู้หญิงงั้นเหรอ มีดิ เออ มีสองตัวคู่เดิมเลยครับ ไอ้นิโก้กับไอริใช่ ซึ่ง เออไอริกูโกกลายเป็นชาโดไปละ แล้วก็คู่ที่แซดที่สุดก็คือคู่สุดท้ายนั่นแหละ อืม ไอ้สปีกเกอร์มึงเอาชุดเหี้ยอะไรมาใส่ให้กูเนี่ยไอ้สัตว์ กูก็ไม่รู้กูเจอในห้องแม่ กูไปหยิบมาจากห้องแม่ไอ้สัตว์ กูเจอได้ไงกันไม่ ว่าแต่มึงมาทำอะไรที่นี่วะ เดี๋ยวมึงก็รู้